สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเฮาครับเนาะ มาพบมาพ้อกันกับครัวชายน้อย Channel คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ชายน้อยได้ของแซ่บแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องครับผม หลายคนก็อาจจะบ่เคยกินเนาะครับเนาะแต่อันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านของบ้านชายน้อยครับผม จังหวัดหนองคายครับผม โหยยไก่พี่น้องโหยยไก่ครับผม เครื่องเคียงก็สิมีตามภาพนี้ครับพี่น้องชายน้อยก็สิบอกนะครับนะว่ามีเครื่องเคียงหยังแหน่ เป็นอาหารที่แซ่บสุดพี่น้อง เป็นปีแล้วชายน้อยบ่เคยกินครับผมมื้อนี้เอามานำเสนอเนาะครับเนาะบ่ว่ากัน มาครับมา ขนมจีนพี่น้องเมี่ยงมันก็สิมีขนมจีนแล้วก็สิมีอั่น ตะไคร้ ข่าอ่อนพี่น้อง ใบชะพลูพี่น้อง เป็นใบพันธุ์มันเด้อครับ เด้อแล้วก็สิมีไอ้ ใบโหระพา อันนี้อันที่เป็นอัน ใบกะเพราพี่น้องชายน้อยเอามาแกล้มนำแต่ว่าบางบางคนเพิ่นก็สิบ่กินเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง แล้วก็สิมีต้นหอมผักชีพี่น้อง ใบสลัด อันนี้คือใบใบพันธุ์มันเด้อค่ะพี่น้องใบพันธุ์มัน มามามาเว้าหลายอย่าห่าง ชายน้อยพันสู่เบิ่ง <laughs> ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีนะพี่น้องเนาะมาค่ะมาจังหวัดหนองคายอาจจะรู้ดีครับผมเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มกะ เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดเดี๋ยวคลิปหน้าชายน้อยสิเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งครับผม แต่ว่าคลิปนี้ กินก่อน <laughs> มาค่ะมา อันดับแรกพี่น้อง ใส่เข้าไป โอ้ยชายน้อยละว่าอยากคักพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินโดนแล้ว ขนมจีนพี่น้อง อืม ก็สิว่าเมี่ยง คล้ายๆแหนมเนืองเลยพี่น้อง แต่ว่ามันแซ่บกว่าอยู่ <laughs> อันนี้มีอั่น กระเทียมนะพี่น้องตะไคร้ นี่ ลูกโดดพี่น้องใส่เข้าไป พันเลยพี่น้อง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเฮากะใส่เข้าไปจั่งซี้เลยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยจั่งซี้เลยเนี่ย <laughs> เกาหลีก็เกาหลีเนาะแพ้พี่น้อง อื้อหือ อืม ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้สูตร <laughs> ทักมาถามได้เด้อครับเด้อ <laughs> ต้นตระกูลเลยนะครับ อืมพี่น้องเอ้ย โหยไก่นี่ต้องตุ๋นเนื้อไก่แบบเปื่อยๆเลยนะครับ ของแท้ อืม อืม โหยไก่พี่น้องโหยไก่ <laughs> เป็นภาษาที่เขาเจ้าเอิ้นกันมานะพี่น้องเนาะ โหยแปลว่าหยังว่า คล้ายๆ ตุ๋นไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเครื่องเทศไม่ใช่ครับ <laughs> คนละแบบเด้อพี่น้องเด้อ บ้านไผบ้านมันแซ่บ อืมจังสี่เด้อพี่น้องนี่ใส่จังสี่เลยเนี่ยจังสี่เลย โอ้ยทำไงแล้ว <laughs> อืม ตักใส่เลยพี่น้องเนี่ยจังซี่ ลูกโดดบางหน้าหน่อยแน่ สุดยอด อืมเกรงใจเดี๋ยวพับเข้ามาอีกจังหน่อย มันแม่นอยู่บ้านให้หน่อยกับคำตาสวดพี่น้อง อืม อืม อ้าว ลืมใบหัวละพาไปน้องเอ้ย กินกับข้าวสวยก็แซ่บพี่น้อง แต่ว่าใช้พวกบ้านใช้หน่อยจิพันเอา อืม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โหยไก่หนองคายครับผม โหยไก่ครับผม นี่นะ กินที่ก็แซ่บเนี่ย นี่ ไปหนองคายผู้ใดแด่บ่รู้จักโหยไก่ โหย ทุกอย่างได้ได้เบิดครับผมโหยเป็ดโหยไก่โหยหมู <laughs> แต่หน่อยขออนุญาต มันสิเละเทะได้จังหน่อยพี่น้องอื้อ <laughs> คำโอะโอะไปโลด กินยามใดก็แซ่บยามนั้น อันนี้ข่าพี่น้อง กระเทียม ตะไคร้ใส่เข้าไปพี่น้อง อืมพริกสด ลูกโดดเฮาพลาดบ่ได้เลย ตักใส่พี่น้อง แถวนี้บ่มีขายหรอกครับ ให้ไปหารถบ่มีหรอกครับพี่น้อง <laughs> นี่จังซี่เด้อครับพี่น้องเด้อคำตาสวดเลยเด้อ <laughs> อะไรที่เป็นอาหารพื้นเพบ้านเรา เราก็จะอนุรักษ์นะพี่น้องเนาะ ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ ทักมาถามใช่หน่อยได้ ยอด มีน้ำลำไยน้ำที่หนึ่งพี่น้อง <laughs> ไม่ได้สนับสนุนครับผม <laughs> จัดเข้าไปพี่น้อง นี่ กระเทียม ตะไคร้ใส่หลาย <laughs> หอมหลายใส่หน่อยหอมหน่อย นี่ข่าอ่อนพี่น้อง จัดไปพี่น้อง จิ้มรสเด็ด จวดพี่น้องจวดเห็นปะอืมนะเอาปากจังไหนบัดนี้บ่รู้กัน <laughs> หยอกหยอกพี่น้องเขาได้เขาอืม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 พี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจก็ทักมาถามได้พี่น้องเด้อ <laughs> มันเป็นสูตรที่เฮ็ดยากด้วยเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> โหยไก่ครับผมโหยไก่ บ่หนองคายแท้สิบ่รู้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อือบ่ว่ากัน นี่ จวดเข้าไปพี่น้องจวดเข้าไป สิก็ได้พี่น้องสิก็ได้เนี่ย คุยเลยบัดนี้คุยเนี่ยจั่งซี้พี่น้อง ยอด อื้อหือ โอ้ยสะใจใช้หน่อยคักเด้มื้อเนี่ย <laughs> แซ่บคัก กินจั่งใดก็ได้พี่น้อง เอาอิหยังเข้าก่อนก็ตาม มันก็สิไปรวมกันอยู่หั้น <laughs> อืม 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 แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ยพี่น้อง สุดจัดครับพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมามีคลิปนี้ล่ะที่ฉันได้ถึกใจที่สุดฉันได้เฮ็ดกินไอ้ อาหารพื้นบ้านเจ้าของเนาะ บ้านฉันน่ะก็อยู่หนองคาย <laughs> สูตรเด็ดพี่น้องสูตรเด็ด แต่ว่าคลิปหน้าเดี๋ยวฉันน้อยสิมาเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้ฉันน้อยสิขอตัวลาไปก่อนครับผม ก่อนอื่นจะขอตัวลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อที่จะบ่ได้พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปที่ฉันน้อยจะเฮ็ดลงนะครับเนาะ อ่าคอมเมนต์อีหยังมาฉันน้อยก็สิพยายามฟ้าวตอบเด้อครับเด้อ ภารกิจแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ <laughs> เป็นกำลังแรงใจกับครัวชายน้อย Channel เด้อเด้อครับพี่น้องเด้อแต่ละคลิปก็ชายน้อยก็ เต็มใจที่จะเฮ็ดทุกคลิปครับผม มื้อนี้ชายน้อยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ